น่าจะเข้า
ดังไทยสมพรสมพรเฮาขอ
ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ผมไปดูกันครับ
สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนากินีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงคอยหงหงใส โลกและภัยอย่ามาส่องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
สามเพลงไปเลยปิดท้ายด้วยกัน ถ้าเราจะไปทำง่ายนะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมา
นี่ขนาด
น้องลูกมาเปิดเพลงให้หน่อย
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สุมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทางเงินล้านนั่นละแม่นล้นติง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ก็ ช่างปั้นจะกลับบ้านแล้วนะครับผม
เต็ม ข้อมูลเต็มครับ
เต็มไม่ถ่าย
โอ้ ลืมแบบรหัสเจ้าของ โอ้โหกล้องป้ายังสวยเลยอ่ะ
แอนถ่ายภาพนี่ไว้
แล้วกล้องเอ็ม
นี่ถ่ายตัวบายสีมาจากไหน ถ่ายเห็นสูงได้
ถ้ายิงเชียงนะมันจะสวยมาก
กล้องหน่อย ถ่ายยังกล้องตัวเองหน่อยนะ ตัวเองหน่อย โอ้ย มันต่างกันหลายใช่ไหมวะ มันจะกระแดกกระแดกอยู่เลยนะ
อายป่ะ เดี๋ยวน้อง
มีฮาร์ดป่ะ
นั่นแน่
ลุงจะเบิกไปหรือเปล่าหรือว่าให้ให้ที่สองเลย
อืม
อันนี้ลง
ไปจะไปก่อน อันนี้ที่หลัง อันนี้มาอันนี้อ่ะ
แต่อันนี้เลยอดิศรครับ
เดี๋ยวพวกเราจะร่วมถ่ายรูปยูทูบเบอร์ตั้งกล้องเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาร่วมถ่ายรูปกับน้อง
เดี๋ยวลูกนี้มีลูกเดียว
อืม ไปไหมหนูนา
ๆมามามาพี่ปานถ่ายรูป เดี๋ยวเราค่อยไป
ที่ไม่เอาแสดงว่ากลัวพระ
ไปไหมเจ้า
กลัวเจ้า
ไม่ได้กลัวครับลุง แต่ว่า
มาเด้อยูทูบเบอร์เด้อ
เอามากินค่ะ
เอาพี่เมย์เขากล้อง
พี่หนึ่งพี่เมย์ยังไม่เข้ากล้องเลยครับ
พี่เมย์
ต้องตั้งกล้องแล้วล่ะ
ตั้งกล้องใช่ไหม
ตั้งกล้องแล้วไปแคปเอา
ภาษามาภาษา
ตั้งไว้กับพื้นเลยพี่
อืม
แคปเอา
ว่าน้องเขาจะส่ง
เอาพี่เซ
ตั้งถ่ายเลย
ครับผม เป็นที่ระลึกนะ เอฟ ซี ทางบ้าน
อ้าว เราก็จะตั้งไว้เหมือนกันล่ะ
เดี๋ยวเราไปแคปเอา
เราห่างกันนะ เราห่างกัน
แพรวไปดูน้องแพรวดูไปที่หนึ่ง
เกรง
แพรวกลัวลุงหรือแพรวกลัวดราม่ากลัวดราม่าด้วยกลัวลุงด้วย น้องเมย์น้องเมย์น้องเมย์เห็นกล้อง นี่นี่กล้อง
โอ้ย ล็อก เอา เอามันไปเข้า
ค่ะ